สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพอกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็มากับบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับพี่น้องเด้อนะครับอากาได้ปลาหมึกมากครับพี่น้องเป็นปลาหมึกกระดองเนาะจากไต่เด้อสดๆเด้อพี่น้อง อ่าเอาดาดน้ำหอนนิดนึงนะครับ ก็ บ่จะกินดิบปานใดเนาะ <laughs> นะครับ เอฟ ซี ว่ากินดิบให้เนี่ยเพิ่งในพันว่านะครับนะพี่น้อง หมึกกระดองนะครับเนาะ ได้มาสามตัวนะครับเด้อตัวนี้ตัวนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เฮ็ดเองนะครับเด้อ <laughs> มาแซ่บๆน้ำกันมี อ่าผักคะน้าเนาะผักคะน้าผักสลัดนะครับมีมะระพร้อมแล้วก็พริกหยวก แล้วก็ตามด้วยอ่าอาหารกระต่ายนะครับ <laughs> แครอทนะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับเด้อ น้ำจิ้มเฮ็ดเองโอ้แซ่บสุดพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานๆ <laughs> ครับ อืมแซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> มามาบ่เนี่ยใส่ซ้อนก่อน หวานหวานเลยนะครับพี่น้องเนาะ อืมจิ้มอีกรอบก่อน อืม กรุบกรอบนะมัน มากับบรรยากาศอยู่บ้านมาเลย อยู่บ้านของขอโหลด นี่หน่อยนะครับเดี๋ยวไปลง ไปลงคลิปเมื่อวานเนี่ยขับรถ ขับรถไกลพี่น้อง เดินทางกลับจาก ไปเที่ยวไต่นะครับเนาะมีโอกาสเออโชคดีขนาดนี้ไปเที่ยวไต่ อืมเอามึงอะไรปะเนี่ย หวานดีขนาด อืม มะละแก่พี่น้อง นึกว่ามะละอ่อน อืมอะไรพอได้อยู่ หนอนน้ำมือก็เหงานะ โอ้แสบของแถครับ อืม ไปเที่ยวใต้ครับ ตอนไปเนี่ยม่วนขนาด แต่ตอนกลับเนี่ยพี่น้อง เมื่อยขนาด <laughs> เออ ขับรถเนาะ โอ้เผ็ดแต่ว่า กัดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ กินโหดๆนี่อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ขั้นขั้นจะกินแบบ มุมม่ามเนี่ยพี่น้องสิว่ากันบ่ครับ <laughs> อืม โอ้หวานขนาด หมึกสดจากไตเนี่ย อืม นี่พี่น้องเบิ่ง เจียว นะพี่น้องซีฟู้ด หวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะโอ้ย เผ็ดขนาด อืม อืม เผ็ดแต่ว่า อืมเผ็ดขนาดครับอืม มันนี่แดดออกมาเนี่ย อืม โมมันนะ โอ้ยเผ็ดถึงโน่นเนี่ย อืม อืม เผ็ดขนาดพี่น้อง พริกยังก็เผ็ดแต่ว่า แซ่บๆเหมือนกันนะครับเนาะ ไม่แต่ว่า อืม อืม เรื่องหอนเรื่องเผ็ดไปนะ ตัวเป็นไงพี่น้อง เคี่ยวก่อนเลย เผ็ด อืม น้ำหวานหน่อยปกๆเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวเอา เอาเขียวมันออกกันพี่น้อง เขียวมัน หยุดบ่ได้ตัวนี้เผ็ดแห้ง อืม อืม กักกันไหนพี่น้อง อ่ะครับคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะก็เผ็ดแห้งพี่น้อง หมึกกระดองนะครับ สดๆจากทะเลเลยนะครับจากสุราษฎร์นะครับ เมื่อวานก็ไปลงคลิปนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อเดินทางเบิดมือครับ อุ้ยเผ็ด กะมื้อนี้ได้หมึกกระดองนะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองเลยพี่น้องใส่พริกหลายโพดเผ็ดของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับ มีโอกาสได้ลงไปเที่ยวใต้ก็ อ่าคุ้มเลยพี่น้องทริปนี้นะครับ ก็มีฝนแน่มีหมอกแน่มีทะเลครบรสเลยครับพี่น้องนะครับ ถือใจเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับได้ไปเที่ยวภาคใต้นะครับเนาะก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับกะ กะมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วเดินทางกลับมาฮอดอ่าบ้านแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับเด้อ อ่าคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะ อู้ยตอนนี้เพชรแห้งพี่น้องไปพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ